ถามมูลค่าเสื้อตัวนี้ได้ไหมคะ
เอ อ ยังไงบ้างเสื้อตัวนี้
ที่ใส่สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้
อันนี้น่าจะเขาเขาเอ่อสามแสนบาทค่ะ
เออ
โอ
แต่
้
แต่วันนี้คร่าวๆน่าจะอยู่ที่แบบ
สิบ
เป็นสิบหรือยังอ่ะ
สิบ
เออ
ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะไม่
โอ้
ทั้งบ้านทั้งรถทั้ง
ถึงมั้งคะไม่ไม่น่าไม่น่า อ๋อ
รวมบ้านนะรวมบ้านนะที่ดิน
ถ้ารวมบ้านก็น่าจะน่าจะเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นกับปีที่ยี่สิบเก้าเป็นยังไงบ้างพี่ฟ้า
ก็เหมือนพัฒนาไปหลายอย่างเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าตัวเองก็ก้าวมาสู่ เรียกว่าเป็นนักแสดงได้เต็มตัวแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีผลงานด้านการแสดงด้วย แล้วก็เริ่มที่จะให้รางวัลตัวเองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าน่าเป็นเป็นปีที่รู้สึกว่าท้าทายและมีอะไรให้ทำเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
เออ แล้วมันฉ่ำใจอ่ะวันเนี้ย
มันมันหายเหนื่อยไปเลยไหมครับ
มันฉ่ำมันฉ่ำจริงๆ
มันฉ่
หนูก็ไม่คิดว่าจะได้มากมากมายขนาดนี้ ก็บางอย่างก็เป็นเซอร์ไพรส์จริง ๆ ที่เราก็เพิ่งมารู้หน้างานอะไรเงี้ยบางอย่างก็รับรู้ถึงว่าแฟนคลับมีการแบบ donate กันช่วยกันอย่างเต็มที่
ำอืม
ซึ่งปีนี้น่าจะเป็นปีที่หนูได้ของขวัญเยอะที่สุด
อืม
มากกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมา
ในชีวิตเลยด้วยซ้ำใช่ไหม
ในชีวิตค่ะ
อืมและเห็นว่าปีนี้ inter fan ก็มากันเยอะมากหลากหลายประเทศเลย
เยอะมาก เยอะมากๆจริง ๆ ค่ะ ก็ยังยังปกติคือจะมาวันเอ่อคอนเสิร์ต
เออ
อืม
เราก็ไม่ได้คิดว่าวันเกิดคือเป็นปาร์ตี้แล้วอันนี้จริงๆมันเลยวันเกิดหนูไปแล้วด้วยซ้ำไม่คิดว่าจะแบบว่ามากันเยอะขนาดนี้
อืม
ซึ่งก็มาหลากหลายประเทศบางประเทศก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาอะไรเงี้ย
อืม
แถบลาตินเลยอ่ะบราซิลเม็กซิโก
ลาตินก็มีบราซิล
ใช่ค่ะ
พูดถึงกิจกรรมที่ไปทำกับแฟนคลับ ก่อนหน้าที่จะมีวันนี้ที่เราได้ไปอยู่ที่แถวบริเวณเซ็นทรัลเวิลด์เลยเนาะเป็นยังไง
เหมือนแบบ ไปหลาย ๆที่อะ
อ๋อ
บ้างลูก
โห หนูก็คิดว่ามันจริงๆก็แอบแบบตื้นตันไปหลายรอบเหมือนกัน ไม่ได้คิดว่าเราเนาะเหมือนแบบมาจากเด็กต่างจังหวัดอะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ไปอยู่บนป้ายบิลบอร์ดเซ็นทรัลเวิลด์ที่ที่แฟนคลับ
อืม
เออ
เขาจัดเตรียมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องของราคาแค่ว่าแบบความยากง่ายที่จะติดต่อเข้าไปที่จะได้ขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาก็ตั้งใจทำให้เราจริงๆอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่แบบเห็นชื่อตัวเองติดอยู่บนบิลบอร์ดขนาดนี้
ดีใจ ดีใจแต่จริงๆก็คือกั้นนะ ตอนที่แบบว่า meet meeting กับแฟนคลับด้านล่างจออะไรเงี้ย แต่พอขึ้นรถไปก็แบบร้องไห้แบบเออมันดีใจอะไรเงี้ย
เออปีนี้มันเป็นปีที่แบบมันมันมีความสุขมันแบบ
ฟู
ฟูไปทั้งหมดเลยใช่ไหม
สำหรับเราไหม
ใช่ใช่ก็ขอให้เป็นปีที่เริ่มต้นได้ด้วยดีกับอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างอะไรเงี้ย
เออเห็นน้องๆหลายคนแบบว่าบอกว่าพี่ฟ้ามีครบทุกอย่างเลยแบบว่าอยากให้ลดสุขมีความแบบรักษาสุขภาพ
ตอนวันเกิดหนูวันที่สิบห้าก็ตอนเช้าภารกิจแรกคือไปตรวจสุขภาพก่อนเลย
โอ้โหเริ่มเลย
ตรวจทุกอย่างตรวจด้วยปากลูกๆ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะว่าแบบเออปอดเปิดเราไปถึงไหนแล้ว ซึ่งก็มีข่าวดีกันแหละไอ้โรคต่างๆ
อืม
ที่เราเป็นอยู่ก็หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
ใช่ค่ะ
อะไรเหรอโรคเป็นอะไรโรคอะไรเหรอคะ
เอ่อมีปัญหาเรื่องปอดนิดหน่อยค่ะใช่
อ๋อ
เพราะว่าตอนที่เราถ่ายหนังมันจะมีเรื่องของฝุ่น smoke ละครอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เลยอยากไปเช็คดูว่ามันจะส่งผลกับสิ่งที่เราเป็นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเท่าที่เท่าที่คุยกับหมอก็คือหายไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ช่วงห้ลังวันเกิดก็คือบ้านที่ซื้อไว้ค่ะ
เท่าไหร่ กี่หลักกี่หลัก
เออเท่าไหร่เท่าไหร่
หลัก
ระดับอิงฟ้า
ระดับอิงฟ้าก็เป็นยังไงแปดหลักเก้าหลัก
เออ ระดับ
เกือบเกือบเกือบยี่
สิบ
โอ
ค่ะ
เกือบเกือบยี่
อ๋อ
้
อู
เงินสด
อันนี้อันนี้เราดูแลทุกขั้นตอนเลยไหมว่าว่าเราอยากได้แบบไหนเราบอก interior อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ คือจริง ๆ ตัวบ้านน่ะไม่ได้แรงมากค่ะแต่จะไปแรงตรงตกแต่งเพราะเหมือนหนูรื้อใหม่หมดเลยเพราะเราชอบอะไรที่มันแบบคือตัวบ้านเป็นสีขาวแต่เราตกแต่งให้
เออ เออเออเออ
อา
มันเป็นแบบสีดำให้หมดเลย
แนวแนวอิงฟ้าต้องเป็นแบบไหนลูก
อ๋อ
เออ
เอ่อ
แนวบ้าน
ชอบ หินอ่อน
อ๋อ
อืม
ก็จะก็จะแน่นหน่อยก็จะฉ่ำเลย
ก็จะแน่นหน่อยเพราะว่าเงิน
เออ
เงินค่าหินอ่อนก็จะเยอะ
หินอ่อนนี่แหละ
หิน
หน่อย
สุดละ
อ่อนนี่ต้องนำเข้าไหมระดับอิงฟ้าแล้ว
คือ ไม่ไม่อาจจะไม่
เออ
กี่พันครับถ้าอยากได้เครดิตระดับอิงฟ้าแล้ว
จริงๆหนูก็ทำเหมือนคนปกติเลยนะก็แบบว่าจริงๆก็ผ่อนเดือนละประมาณสองหมื่นกว่าบาทเอง
เออเออ อืมฟ้า
ระดับอิงฟ้าอ่อนด้วยเหรอครับ
ระดับอิงฟ้าแฟน
ฟ้า
เออ
ตอตีหรือเปล่า
แฟนคลับ เออยังไง
ตอตีปะเนี่ย
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่
เอ
ไม่
เออไม่เชื่อ
อ
สองหมื่นหก
เออ
อ่ะสองหกนะ
ระดับอิงฟ้า
ระดับอิงฟ้าเราไม่ได้ไม่ได้เออ
ผ่อนผ่อนบ้านสองหมื่นหก เออ
เออก็คือคนคนในครอบครัวอะไรเงี้ยก็ก็หัวเราะอย่างนี้แหละ
จริงๆเราก็เลือก เลือกหมู่บ้านที่แบบ
เออ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แกนแกนเลยระดับแบบต้นๆ
เห็นด้วย
วิฝั่งนั้นเขารู้เหรอ
เออ
เออ ได้ไหมได้
อ่ะยิ้มยิ้มอย่างเดียวเลย
อะไรนะ
ระดับแบบแกนแกนของ
ใช่หมู่บ้านที่แพงมาก
ต้นต้น ไหม
คือจริงๆอะหนูไม่ได้อยากซื้อหลังแรกแพงมากเพราะว่า ตัวหนูเองอะคือถ้าสมมติว่าปลดเกษียณตัวเองเราอยู่อยากอยู่ต่างจังหวัด
อ่า
บ้านหลังเนี้ยสุดท้ายก็มองว่าอาจจะขายอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มองว่าเราอยากจะมีลูกหรือมีครอบครัวอะไร
เอาไม่เสียดายตอนแต่งเหรอลูก
แบบยังไม่ได้
แต่งบ้าน
ก็เสียดายแต่ว่าคิดแต่ว่าคิดว่าในช่วงเวลาที่เราทำ <laughs> ช่วงเวลาที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้ให้เราได้แบบพักผ่อนหย่อนใจของตัวเองอยู่
แต่งอะไร อ่าฮะ
เออ
ประมาณสักแบบสิบปีหรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ถ้าสุดท้ายก็อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ดี
อื
อืมอืมก็คือ
อืมอัน
ม
กลับบ้านเกิด
อืมอันอันนี้คุณแม่ได้เห็น
แล้วบ้านที่สุด
ได้เห็นไหม ได้เห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างยัง คุณแม่เราได้มีส่วนได้ดู
เอ่อแม่ยังไม่ได้เห็นจริงๆแม่ยังไม่รู้เลยใช่
เออ
ใช่
เราจะมีกำหนดไหมว่าเราจะ
โป๊แล้วด้วย
โป๊แล้ว
เออจะเข้าไปอยู
เข้าไป ไปอ่ยู่ประมาณเดือนไหนอะไรยังไงครับ
ยังไง
น่าจะเป็นกลางปีได้ค่ะเพราะว่าตกแต่งใช้เวลานานอยู่พอสมควรนาน
อืม
อืม
มากค่ะ
อืม หลังจากนี้ก็คือจะกลายเป็นเซอร์ไพรส์แม่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะแม่รู้แล้ววันนี้ <laughs>
ไม่รู้แล้ว
ก็คิดอยู่ว่าเดี๋ยวอาจจะพาเขาไปดูตอนใกล้เสร็จอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันก็ยังไม่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่
ค่ะแล้วบ้านที่สุราษฎร์นะคะที่แฟนคลับให้
อืม
อืมคุณ
จะอยู่หรือยังไงจะเออ
ที่คุณแม่
คุณแม่ออน
ฟันสุระออนให้อย่างเงี้ย
ก็คิดว่าจะเก็บไว้เป็นบ้านตากอากาศไว้สำหรับเราอยากจะไปเที่ยวอยากไปอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่พอสมควรสำหรับบ้านหลังนั้นอะไรเงี้ย
ล่าสุดก็มีมีโปรเจกต์ที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ต
ใช
อ๋อ
ยู เอส เอ
เมื่อกี้
่
อิงลอด
คือเอ
นี้
สี่เมืองเลยสี่
อเป็นยังไง
ยู เอส
รัฐ
บ้าง
เอยู
เลยอ่ะ
เอส เอ
ตอนช่วงที่หนูไม่อยู่ฝากฝากช่วยโปรโมทละครด้วยละกัน
เออดี
เออ
เพราะว่าเป็นช่วงแบบว่าละคร on พอดีสำหรับบางกอกคณิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในช่วงที่เราไปก็จะตั้งใจทำผลงานเรื่องของคอนเสิร์ตเก็บเกี่ยวความสุขกับแฟนคลับที่นู่นให้ให้เต็มที่อะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองก็พัฒนาไปในด้านของการเป็นศิลปิน
เป็นช่วงที่ละครน่าจะออนเออเออ เออ
อืม
อีก
รอบนี้คือมันต้องทัวร์เป็นกี่กี่เมืองนะเมื่อกี้ที่ที่นับไปเมื่อกี้
กี่รัฐไปไหนบ้างวันไหน
เมื่อกี้นับ น่าจะได้ประมาณสามสี่ได้
สามสี่เมือง
สี่สี่
สี่
เออ
สี่ที่ได้
ใช
ตื่นเต้นไหมครับพ่อที่รู้ว่าจะได้ไปถึงขนาด ยูเอสเอ
ถามว่าตื่นเต้นไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่ารอบแรกเพราะว่าเหมือนพอเราเคยไปที่
อ่า
ยู เอส เอ แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตื่นเต้นที่จะได้กลับไปเจอแฟนคลับที่นู่นเพราะว่าแฟนคลับที่นู่นน่ารักมาก
อืม
อ๋อ
อืม
มากๆจริงๆอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นที่จะได้กลับไปเจอพวกเขาอีก
อืม
อีกครั้ง ครั้งค่ะ
อืม